อืม สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊อ้อมนะครับทุเรียนคัดเกรดตลาดนัดเรือบิน
นะคะ
นี่
อันนี้ขนาดกลางขนาดกลางสี่โลสี่โลสี่จ้า
เจ๊อ้อม นี่เจ๊อ้อม สี่โลสวัสดีครับเจ๊อ้อมครับ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
ฝากร้านด้วยนะคะ
ทักทายพูดคุยวันนี้มีโอกาส
อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมานะร้านเจ๊มีตลอดปี
ได้แวะมานะ
พันหนึ่งร้อยจ้าสี่โลสี่อุ้ยหยิบกล่องใส่ให้แม่หนึ่งกล่อง
นี่ดูครับดูลีลาการปอกครับยังเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห เราไม่ได้มาถ่ายคลิปร้านเจ๊อ้อมกัน นานมากแล้วนะวันนี้ได้เป็นอีกหนึ่งคลิปครับนี่ได้มาตลาดนัดเรือบินร้านทุเรียนที่ผมบอกเลยว่า สุดยอดไม่แพ้ที่ใด จอมยุทธหญิงแห่งวงการทุเรียนนี่ นะครับ นี่ดูครับดูลีลาการปอกของเจ๊อ้อมครับ โอ้โหเนื้อ อืม เห็นแล้วฟินแทนเจ้าของเลยโอ้โหเจ้าของยิ้มเลย ดูครับ บอกเลยทุกคนกินแล้วสะใจแน่นอนนะแบบนี้นะ กัดไปนี่บอกเลยว่า ฟิน นะ จุกๆด้วยยังไงก็กว่าจะเจอเม็ดนี้ก็กัดกันหลายคำอยู่นะดูครับโอ้โห จริงซื้อเป็นลูกเดียวนี่ทำข้าวเหนียวแจกได้เป็นหม้อแบบเบอร์สี่สิบงานวัดได้เลยนะ โอ้โหเนื้อเน้นๆนะอย่างที่คนได้เห็นนะครับแบบนะ เนื้อแบบ แบบเป็นก้อนๆเลยนะทุกคน นี่ครับ ลีลาการปอกแบบไม่ธรรมดาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับ ตั้งแต่ขายทุเรียนมาไม่มีร้านไหนปอกแบบนี้นะนี่สับป๊อปๆนะหัวท้ายออกมาเป็นก้อนเลยนะครับ รอยมีดนี่แทบไม่มีในทุเรียนเลยนะทุกคน น้ำหนักมือนี้ใช้ได้เลยนะ ไม่ธรรมดาครับร้านเจ๊อ้อมนี่แบบตำนานร้านหนึ่งเลยนะครับหลายสิบปีแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วนะร้านนี้นะ นี่
ร้านเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มจ้า
ใครอยากกินทุเรียนแบบ เนื้อดีๆภูใหญ่ๆ คัดพิเศษเนื้อตามตามสั่งนะเนื้อตามสั่งอยากได้แบบไหนนี่สั่งได้ แวะมาได้ครับตลาดนัดเรือบินครับพิมพ์ใน Google ได้เลยครับตลาดนัดเรือบินนะครับนะ อ่าร้านเจ๊อ้อมนะครับเปิดเที่ยงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ นี่ อืม
สวยไหมคะ
เรียบร้อยครับ
ถ้าชอบแบบนี้สั่งสุกพอดีนะคะ
ดูครับ
สุกพร้อมทานไม่นิ่มไม่แข็งเนาะลูกค้าเนาะ
อันนี้คือ อันนี้คือสุกกำลังกิน
จ้า
สุกพอดีนะครับ นี่
ยกเลยใส่ถุงไว้ลูกค้าเราปิดกล่องไม่มิด
อืมปิดกล่องไม่ได้เลย
กล่องไม่ได้ ใหญ่เกิน
อลังการงานสร้างมากจริงๆครับ โอ้โห ทุเรียนแบบเกรด เอ
ขอบคุณนะคะลูกค้า
นะ นี่ใครอยากทานนะแวะมาได้นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเจ๊อ้อมฝากร้านหน่อยครับ ฝากร้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านทุเรียนเจ๊อ้อม ตลาดนัดเรือบิน ตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์กมสิบเจ็ด เข้าซอยบางปลา สี่สิบสาม เข้ามา ยี่สิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะคะ มาไม่ถูกก็โทรเบอร์ร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก แปด สาม ศูนย์ สาม แปด นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ๊อ้อมด้วยครับ
ที่ร้านมีตลอดปีนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ
โทรมาถามดูได้มีหรือเปล่าเนื้อแบบไหน
จ้าค่ะ
โทรมาลองดูก่อนได้ครับ
จ้า
มาไม่ถูกก็ Google Map ก็ได้ หรือโทรมาก็ได้ครับ นี่ ร้านเจ๊อ้อมครับ